โอเคครับ Alphard คันนี้นะครับก็ทำการ calibrate กล้อง 360 องศาอยู่นะครับ ขอติดตั้งในส่วนของจอ Android ด้วยครับโอเคครับสักครู่เดียว สวัสดีครับผมก๊อฟครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับต้อนรับ Toyota Alphard ครับท่านผู้ชมครับ จอเดิมเป็นจอญี่ปุ่นมานะครับวันนี้นะครับลูกค้าต้องการ YouTube กับ Google Map นะครับเลยมาจัดนี่เลยครับจอ Android ตรงรุ่นครับขนาด 10 นิ้วครับ Ram6 Rom128 นะครับคุณภาพจอ QLED ครับยังไม่พอครับเสริมด้วยความปลอดภัยครับกล้อง 360 องศาครับจะสุดยอดขนาดไหนครับอดใจรอครับสักครู่เดียว ส่วนของกล้องด้านหน้านะครับโอเคครับ นี่ครับอีกหนึ่งจุดครับ ส่วนด้านหลังครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับโอเคครับ โอเคครับ Alphard คันนี้นะครับก็ทำการ calibrate กล้อง 360 องศาอยู่นะครับ ขอติดตั้งในส่วนของจอ Android ด้วยครับโอเคครับสักครู่เดียว สวัสดีครับผมก๊อฟครับวันนี้เราก็อยู่ใน Toyota Alphard เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับซึ่งมาพร้อมหน้ากากเข้ารูปคอนโซลสวยงามครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Ram6 Rom128 นะครับซึ่งมาพร้อมความปลอดภัยสูงสุดครับกล้อง 360 องศาครับ แอปพลิเคชันแรกครับพลาดไม่ได้แน่นอนครับกับการเดินทางครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับท่องเที่ยวทั่วไทยครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ นะครับ ยังไม่พอนะครับ ลูกค้าบอกต้องการดูทีวีออนไลน์ครับ นี่ครับเปลี่ยนช่องได้เลยครับ
ลองไหมจ๊ะ
ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยครับ เปลี่ยนช่องได้เลยครับ สะดวกสบายจริงครับท่านผู้ชมครับ 3579 อมรินทร์ทีวีครับ
สีขาวที่พุ่งเหลาใส่แมสลงไปยืนใกล้ๆกับลุงชัดชัยนั้นคือ
นี่ฮะ ทีวีออนไลน์นะครับ ยังไม่พอครับ YouTube ครับมีทุกคอนเทนต์เลยครับนี่ครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ The Voice Thailand นี่ครับ The Voice Thailand มาเรียบร้อยครับ ภาพคมชัดกริบเลยครับท่านผู้ชมครับ ดังเบานะครับได้เลยครับจากวงพวงมาลัยครับ จะออกจากที่จอดรถครับสามารถกดเช็คมุมมองได้เลยครับ นะครับบริเวณหน้าจอนะครับก็จะเป็นรูปรถ Alphard ด้วยนะครับ ก็จะเป็น 2D แล้วก็ 3D นะครับนี่ฮะเช็คได้ทุกมุมมองจริงครับ ปลอดภัยแม่นยำจริงครับ ไม่มีสิ่งกีดขวางบริเวณรอบตัวรถของท่านเลยนะครับ เช็คได้ทุกมุมเลยครับ ปลอดภัยแม่นยำจริงครับ 2D แล้วก็ 3D ครับผมออกจากที่จอดรถแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมล้อกันครับ มุมล้อตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับมีเส้นกะระยะด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาเราจะจอดเข้าข้างฟุตบาทนะครับไม่มีการเบียดฟุตบาทแน่นอนครับ นี่ครับ มีมุมวงล้อหักเลี้ยวด้วยครับ บริเวณนี้คือฟุตบาทนะครับไม่เฉียวชนแน่นอนครับลูกค้าที่เปลี่ยนล้อแม็กมานะครับสำคัญครับ มุมนี้นะครับ 2D 3D ครับ ภาพคมชัดครับท่านผู้ชมครับ เข้าเกียร์ถอยหลังครับ ตัดออโต้เลยครับ นี่ครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ